ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็นั่นแหละตามนั้นแหละ
อุ้ยเหี้ยเพื่อนไปเห็นกูอ้าว running running เฮ้ย
อยู่ส่วนไหนของโลกครับ
เฮ้ยโอ้โหกูกำลังจะกระโดดหนีเลย
เรียบร้อย
อยู่บ้านไอ้นี่พี่
前方に敵がいるよ。
วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
สองตัวนะที่เห็นนะ
เดินใส่แม่งเลย
หลังบ้านระเบียงตัวหนึ่งแล้วก็แถวหลังบ้านนั้นตัวหนึ่ง
前方に敵がいるよ。前方に敵がいるよ。
หลังบ้านเหรอ
ใช่หลังบ้านระเบียงตัวหนึ่งแล้วหลังบ้าน
อืม
前方に敵がいるよ。
มาร์เก็ตตัวหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
บอสกูพลิกซ้ายพลิกขวา ไปไหนวะนะ
ก็ถ้าประจำบอสถ้าประจำบอส ขอน็อกมาละ
ซ้ายซ้ายซ้ำไปละ โค้ชปูกับความไวอย่าพึ่งเลยครับเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์มา
เฮ้ยโดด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 
เมื่อกี้นี้เลย
ยังมันโดดลงมาดิ ว้าว
เอ้ยตรงรถชนกู
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยข้างหน้า บ้านเนี่ย บอด
เฮ้ย
เฮ้ยคูเป้ครับคูเป้ครับ
ตามเลยครับสุดหล่อ
คูเป้เข้าบ้านครับเจ็บแล้วครับพี่เมน
โอ้โหไม่น็อก
สวยสวย หน้าตัว
Marked location.
ขับรถเลยไปแล้ว น็อกสองนะ
Watch out.
มีตัวยิงมาอีกตัวนุ้ยพี่ทีมจากข้างในปะวะ
โอ้
เออหรือพี่กูไม่เปิดไมค์ไง
ข้างในอ่ะ
ยาว
มันจะข้างในมันจะข้างใน
เนี่ยผมวิ่งโง่ให้คนเราใช้ชีวิต
ตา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 
ไม่โผล่เลยวะ
ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้ววะพี่
ไปแล้วไปไกลแล้วอ่ะ
ขับตรงแบบไปเลยอะแบบไม่ทันได้มองเลยอะ
เออ
เฮ้ยนี่ไง โอ้กระสุนหมด
ไปแล้วไปขวาแล้ว
เฮ้ย
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยบักกี้มาหลัง
สัตว์เอ้ย
แล้วมันจ้วงบอสกู
รอเฮียมันเอากูไงถ้ามันเอากูจริง
อ้าวเชี่ยรู้ว่าตัวน็อก
เสียงเชี่ยอะไรเยอะๆวะเนี่ย ครับน้องฝันดีครับ ตั้งใจเรียนครับ เอาตังค์ที่ไปเรียนมาส่งดาวให้พี่ครับแค่นั้นแหละ <laughs>
ไอ้เหี้ยบินลงมาเต็มเลย
เฮ้ยข้างหน้าเลยสายสายพี่ทีมสายพี่ Why not my kill อ่ะ เฮ้ย
เหมือน มีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองไอชานมอ่ะ เก็บตังค์มาเที่ยวเถอะ
นี่ไง เอ้าเว้ยมันมีข้างใน เหี้ย
หาแล้ว
รอดปะ
ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้วรอด
เฮ้ยรอดรอดรอด
โดนเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่งเล่นให้เล่นให้
โอ้โห
โอ้โหไม่จ่อมาหลังไอ้สัส
โอ้ยเฮีย
โอ้โห
โอ
เป้าหมายชัดเจน
้
บอสดูผมอยากจะช่วยบอสขนาดไห่นอ่ะผมเหินไม่สนโลกอ่ะเออ
แม ไอ้เหี้ย คือมันจะเอากูลงไปตายให้ได้เลยอ่ะ
เห็นแล้วกูท้อเลย
เฮ้ย RCE นี่ ยังไม่ตายเลยนี่
ผมมีน้ำมันครับผมขอนะขออนุญาตเป็นคนนั่งครับ
เฮ้ยหน้าผมพี่หน้าผมเพียบเลยหน้าผมเพียบเลย นี่เทียวด่วน
พี่ทีมยิง เดี๋ยวทีมให้เลย
เฮ้ยขับไปเนิน
ขอแค่น้องขอมา
RC
ขับไปเนินนะ
ป่ะ
ไม่รู้พวก RC หรือเปล่า
ขออนุญาต เคไมล์แบบไม่สนโลกนะ
มอไซค์เจ็บอ่ะ
สกอยสกอยสกอยล้ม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 
เฮ้ย
อีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้
เอ้าเหี้ย
เดินสุด
คูเป้ขับไปนู่น
น้องคูเป้ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเฮียยิงไม่โดนเลย หลังรถนอกหลังรถนอก
ไอ้เหี้ยหลังรถแม่งกูยิงหัวตัวไม่น็อกไอ้สัตว์
มีขาย ไม่รู้อ่ะมันตอนนี้ไม่มีแล้วมั้ง
น็อกแล้วพี่น็อกแล้วหลังรถอะ
นี่ตรงนี้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันน็อกปะมันตาย ใช่ไหมใช่
ดึงได้อยู่ ไอ้เหี้ยหลังรถเม็ดเดียวเลยปะ
หรือเปล่า ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะเวฟคุณตี้
เม็ดเดียวเม็ดเดียว ในสโมกก็มีตัวหนึ่งเว็บระวัง
จับกูทีจับกูทีกิวจับกูทีน้องหลังข้างหลังตัวนึงต้นไม้กิว กิว จะตายห่าอะไรเหี้ย
และคานมาตอนไหนวะ
คานมาให้จับเลย
สวัสดีครับพี่ตัง
ตัวหนึ่งไอ้ดอกอะเวฟมีตัวหนึ่ง
ไม่มันขับคูเป้ออกไปแล้ว
หลุมอะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยชิบหายแล้ววิกฤต
อะไร
เออขับไปทางเมืองอ่ะ
12 Pro Max ทำพิษ
เฮ้ยนี่ไงหน้าเราเลยพี่แมน เนินหน้าเลย
เป็นใครไม่เป็นไอ้เหี้ยนี่
ไอแมนเวรกรรมตามทันนั่นแหละ น็อกเว็บเนาะ เหี้ยแมนโดนเวรกรรมตามทัน ทันในชาตินี้
ขับไปเจอ
แมนสิ้นเหรอ
สิ้นดิ โดน ก็โดนเวรกรรม
ว้าวเดี๋ยวรับ
โดนลาดไอ้เหี้ย
ทีมไปเปล่า
ไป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 
ไอ้บอสเฮ้ยเว็บซ้ายซ้ายสูงใหม่ซ้ายหน่อยนั่นแหละนั่นแหละซ้ายอีกซ้ายอีกตรงกำแพงตรงกำแพงกำแพงปูน วิ่งอยู่กำแพงปูนตึกสูงตึกสูง
นี่เหรอ
ซ้ายอีกตรงรถขาว
เออ ชิบหายยิงไม่โดนไอ้สัตว์
<laughs> เอ๊ะเกิดวิกฤตการณ์โลก
<laughs> อย่างโอ้โหอย่าเลยครับ
เอาผม
ไม่
เฮ้ยสโมคขึ้นบ้าน
แจ้งเตือนใช่ป่ะแจ้งเตือน
สโมคขึ้นเลยเออ
เฮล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 
เออ
คืออะไรพี่เจพีซีเขามีอะไรพีซีเขามีอะไรหรอ
incoming incoming
เล่นเขากันนะพี่ทีมดูตรงไหนบ้าง
ได้เลยเนาะ
มันฝีผมเลยไม่ไหวแล้ว พูดจากใจจริง ลูกผู้ชาย
แมนแมนคุยกัน
นอกบ้านตัว
โอ้โหยึดแม่ไม่น็อกตัว ตรงนี้กูโล่งมากกูกลับก่อนดีกว่า
เฮ้ยน็อกไฟว่ะ
เดี๋ยวหน้ากำแพงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จะเดินไป Come on bro
ตายเลยบ้านสัก
หลังคาหลังคา หลังคาบ้านนี้
Marked a location.
ตายเลยไม่ใช่เหรอ
ยังเหลืออีกเหรอ
ยังเหลือใต้เรือหลังคาบ้านนั้นนะ
ไม่เว็บยิงข้างล่างยิงข้างล่าง
ใช่ใช่มี หลังคาบ้านนี้เลย
Marked a location.
อืมเอา
ซ้ำนะ
ตัวไม่รู้
เฮ้ยในบ้านพี่ทีมชั้นสองบ้านผมเลย
เย่
โอ้โหพีคขนาดนี้แมนดูดิ
เอามันดิ
ยิงคมจัดเลยแชมป์โลกแต่ว่า
สวัสดีค่ะสวัสดี
Marked a location.
ลงตีมดีกว่าเจอกัน
ลมไปไหน อยู่เสมอ